ได้ป่ะได้ป่ะ อันดับแรกเราก็มาเช็คอินก่อนนะครับ
นี่ได้กุญแจมาแล้วนะ อยู่ห้อง 22/2 ปะ ก็จะมีเด็กหิ้วกระเป๋าให้เราเยอะมาก
เขาก็มีร่มให้บริการนะครับ
ใช่ที่นี่ร่มบริการเยอะมาก
ฟรีครับ ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
อุ๊ยเดินได้ทีละคนนะคะเฮียหมีเดี๋ยวมันจะหักนะคะ <laughs>
อยากเล่นน้ำอยู่พอดีเลย
อยากเล่นน้ำอยู่พอดี
ชอบมากที่นี่
เฮียหมีชอบที่นี่มาก แต่ครั้งที่แล้วเรามาฝนตกเนาะเดินแล้วเสี่ยงต่อฟ้ามากเลย
ใช่ใช่
ตลอดเที่ย
ตะลุยกิน
ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเปิดตัวกันแบบสดใสล่าเริงเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นน้ำกันค่ะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่ที่อนันตาค่ะ นี่ดูอาณาจักรของอนันตานะคะทุกคนอลังการงานสร้างมากๆเดินกันขาขวิดไปเลยแต่ว่าอากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันกันก่อนค่ะเพราะว่าเขามีข้าว3มื้อข้าวเที่ยงเดี๋ยวเราไม่ทันนะคะรีบไปก่อนไปค่ะ ปลาคาร์ฟน้องเขาจะแบบไม่ตื่นเต้นกับเราเพราะว่าเราไม่มีอาหารให้เขา เดี๋ยวเราอาจจะต้องซื้ออาหารมาป้อนน้อง
อากาศมันร้อนไง ไออากาศมันร้อนเลยดำลงมาไง
กุ๊ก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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ออก
นี่ก็ปลาคาร์ฟเห็นไหมน่ะอยู่ข้างบ่อ เฮ้ยพี่หมี ไปเดี๋ยวเขาพาขึ้นตุ๊กตุ๊กมา
กลับบ้าน
มีรถตุ๊กตุ๊กนะคะ นี่นี่นี่น้องเหมือนหิวน้องกิน น้องใจเย็นลูกน้องหิวจะกินตะไคร่น้ำแล้วจะบอกว่าข้าวทั้งหมดอ่ะมี3มื้อนะทุกคนถ้าเกิดเรามาทานบ่าย 2:30เนี่ยให้รีบลงมากินก่อน
ฟรีนะครับอยู่ใน
แต่ถ้าไม่ทันเขาทดเป็นวันพรุ่งนี้ที่เราเช็คเอาท์ได้เลย
ทานเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ไหมคะ
อาหารเป็นร้านบุฟเฟ่ค่ะต้องถอดรองเท้าไหมคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูนะคะว่าร้านบุฟเฟ่ของกลางวันเนี่ยเขาจะมีอาหารประมาณไหน อันนี้อะไรคะผัดรวมอุ้ย
ผักครับ
หอมจังเลยอะ
ผักจะเยอะมากครับถ้าผักแรงๆเดี๋ยวเยอะๆมันจะล้มได้
เหรอ ต้องใส่ซาวไหมแอว อันนี้อะไร
นี่ นี่ขนมจีนนะครับ
อันนี้อะไร อุ้ยของโปรดที่มี ใช่ไหมอะ
อะไรอ่ะ
มันเหมือนแกงเขียวหวานกับพะแนงเอ้ยแกงอะไรอะ
พะแนงเหรอ เขียวหวานเหรอ
เหมือนแกงปะ
มันเป็นสีแดงอ่ะ
อาจจะเป็นพะแนง หรืออ๋อทุกคนแล้วก็จะมีขนมหวานนิดๆหน่อยๆ
ขนมหวาน
ก็มี
เฉาก๊วย
ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะทุกคน เราก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเนาะ เอา เส้นมีเส้นอะไรบ้างคะ
มีเล็กกับมีขาวค่ะ
เอาเส้นเล็กค่ะหมู
ไม่ตก
เฮ้ยได้แล้วนะคะ นี่น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ขนมจีนนะครับนี่ของโปรดเฮียหมี
อ๋อข้างล่างข้างล่างให้หมีข้างบนมันจะโดนลมมันจะแห้ง
ข้างล่าง
เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ย
อันนี้อะไร
เราไม่ต้องกินหรอกไหมวันนี้ไปเล่นตลกไป
นี่อะไรลูกชิ้นเหรอ
อันนี้น้ำยาป่า
อันนี้
ถ้าเกิดว่ากะทิ
น่าจะเป็นเขียวหวาน
มันเหมือนแกงเขียวหวานแต่เป็นสีแดงอ่ะเออเขาเรียกแกงอะไรแกงกะทิเหรอ
แต่มันเป็นสีแดง พริกแกงอีกอย่างเนี่ย
เออ แต่ก็น่ากินเนาะ
เออน่ากินสีเสือน่ากิน
ใช่ไหม เราก็ว่ามันน่ากินมาก
นี่เอาเส้นเล็กแห้งไปส่ง เอาเส้นเล็กแห้งมาส่ง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ากินแท้
เฮ้ยข้างล่างอะไรแวบๆอ่ะ
ปลา
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ ปลาครับ ปลาครับ
นี่ข้างล่างมีปลาคาร์ฟด้วย
อืม
ไหนห้องเราเดินไปทางไหน
ห้องเราเดินไปทางนี้ ปลาเทโพ ชื่อว่าปลาเทโพ2
นี่สามารถเลือกได้เลยครับว่าจะอยากอยู่ฝั่งไหน
ใช่เฮ้ยแต่วันนี้น้ำแบบโอเคกว่าวันนั้นนะ
น้ำมันขึ้นเนาะ
วันนั้นน้ำจะไม่ค่อยเท่าไหร่
มันมีเครื่องเล่นด้วยสไลเดอร์
เฮ้ย เราก็สามารถพายเรือคายักได้
ตามเรือนแพนี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรปลากระเบนเงินทอง ปลายี่สก ปลาดุก เจ๊อยู่ห้องนี้เหรอ
ใช่ วันนี้เราอยู่ห้องนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดู ห้องนอนของเราสองคน กว้างมาก อันนี้คือนอนแค่สองคนนะคะ แต่ว่าเตียงเหมาะสำหรับนอนสองคนสองเตียง ไม่พอไม่พอ พี่หมีไม่พอมาดูนี่ เต้นแทนนี่ สไลด์ออกมาได้อีกแล้วนี่เห็นไหม สไลด์ออกมาได้อีกเลยแล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นเตียงเสริมได้
นอนทั้งหมด5 คน
ใช่ห้องนี้นะคะ คืนละเขาให้นอน2คนน่ะคืนละ 3,990 บาทก็เฉลี่ยคนละ 1995 ค่ะก็มีกิจกรรมแบบเต็มเหนียวมากๆแล้วก็มีอาหาร3มื้อ นั่นก็คือมื้อ เที่ยง มื้อเย็นแล้วก็ มื้อเช้าตอนเช้านะคะก็เราก็จะไปกินอีกมื้อหนึ่งตอนเช้า นี่ แพงไหมมีว่าแพงไหม
ไม่แพงไม่แพงขอดูวิวนอกหน่อย
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะตริงฟริงโอ ทุกคน วิวมันดีมากๆอ่ะ
วิวจึ้งมาก
ใช่คือเราสามารถ เขาให้เอาเราเอาเรือคายักกลับมาพายตรงนี้ได้นะแต่ว่าเรือคายักจะต้องไปขนมาเองหรือว่าเราต้องแจ้งเขานะตอนน่าจะถ้าเราแจ้งเขาเขาน่าจะมาวางหน้าห้องเรานะ ได้อยู่
อืม
เดี๋ยวตอน4 โมงเย็น4 โมงครึ่งนะคะทุกคนจะมีการล่องแพเปียกทุกวัน เดี๋ยว4 โมงครึ่งเราจะไปเจอกันตรงนู้น เอาวิวนี้บ้าง พี่หมีทำอะไรอ่ะ
เราก็ได้
แพเปียกได้จบไปที่เรียบร้อยของอนันตานะคะ บอกเลยว่าสนุกกันอยู่ตก <laughs> ไม่เหมือนดีดเหมือนดีดครับ ดีดครับดีดไปแล้วครับ ดีดอะไรพี่ไม่ได้กินอะไรมาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเล่นเครื่องเล่นของอนันตากันค่ะ หลังจากที่เราล่องแพเปียกเสร็จ แล้วเราก็จะมาให้คุ้มหน่อยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นมันก็ไม่คุ้มเนาะเฮหมี
ใช่
ไปเราจะไปดูว่ามีอะไรให้เล่นกันบ้าง
ไปไปไป go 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 โอเลโอเลโอเลไปไปไป
อ๋อเอาของเท้าเลย
หรือจะเอาอันใหญ่ เออ ได้ป่ะได้ป่ะ เอา เอาเอาเอาไปไปไป ไปไป วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ เดี๋ยวจะไปแข่งโอลิมปิกครับ สูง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 
กำเงินมา 3,990 บาท
โอ้โหไม่ปลาเยอะอย่างเงี้ย
โอ้โห ทุกคน วันนี้เราไม่ได้มากินปลานะคะ เราไม่ได้มากินน้องนะ
โอ้
แต่เราว่ามีน้องเป็น prop เฉยๆ อันนี้เป็นอาหารมื้อค่ำเฮ้ย มื้อเย็นแหละของอนันตานะคะ ดูทุกคนเราดูรู้สึกว่าเราเป็นแบบว่า VIP แล้วเป็นคนพิเศษที่สุดเลยดูดีเนาะ นะ มาดูเมนูนี่ เมนูมีอะไรบ้างทีนี้มานั่ง อันนี้เป็นต้มยำต้มยำค่ะทุกคน ต้มยำปลาเขาน่าจะเป็นปลาคังนะ ดูดิ
อ้าวไม่ใช่ปลาคาร์ฟเหรอ
ปลาคังค่ะอุ้ยสงสารน้องอ่ะพี่หมีจะไปกินน้องได้ไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อนึกว่าต้มยำปลาคาร์ฟ
โอ้ แล้วก็นี้โอ้น้ำกระเด็นเต็มขาเลยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นซี่โครงหมู
อืม
ฉ่ำๆเวอร์ๆไปเลย
น้ำลายไหลอีกแล้วยั่วๆอีกแล้วครับ
และอันนี้เป็นของทอดพวกเฟรนช์ฟรายปอเปี๊ยะอะไรอย่างนี้แล้วก็มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกอะไรเนาะเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเราชิมก่อน อะไรแต่อร่อยมาก อันนี้เป็นยำค่ะ น่าจะเป็นยำทะเล แล้วก็ อันนี้พี่หมีคิดว่าถ้าเรามองจากหน้าตาแล้วน่าจะเป็นไก่ผัด
พริกไทยดำ
ใช่ไก่ผัดพริกไทยดำแล้วอันนี้เป็นต้มจืดเต้าหู้หมูสับ และก็ต่อด้วยข้าวเกรียบเป็นแบบออเดอร์
ข้าวเกรียบปลาคาร์ฟ
ไม่พี่หมีจะกินปลาคาร์ฟตลอดเลย
ไม่ใช่ก็เห็นปลามันเยอะ
นี่ แล้วเขามีขนมหวานให้ด้วยนะ จะบอกว่าอันนี้เป็นอาหารมื้อที่3ของวันนะคะทุกคน
นี่เป็นอะไร
น่าจะเป็นพวกแตงโมกับแคนตาลูปอะไร
อ๋อ
เมนูทุกอย่าง เติมได้หมดยกเว้น อันนี้นะคะทุกคนเราเติมไม่ได้นะ อันนี้ห้ามเติมนอกนั้นเติมได้หมดเลยอยากจะกินเท่าไหร่เติมเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะข้างล่างเนี่ย จะมีปลาคาร์ฟ มีปลาคาร์ฟมาแบบเหมือนเราเป็นคนพิเศษอุ๊ยเราไม่ได้ทำอะไรล่อน้องเลยนะคะเนี่ยน้องมาเองน้องมาเองจริงนะเนี่ยเห็นปะ พี่หมีเราไม่ได้ทำอะไรเลยน้องแบบเราเนื้อหอมไง เนื้อหอมไง พี่หมีมองไม่เห็นเลยว่าให้อาหารปลา <laughs> อู้ เฮ้ยจะบอกว่าถ้าเกิด ขาหายไปนั่นคือปลากัดขาแล้วนะ น้องเยอะมากอ่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันของที่ต้องเช็คเอาท์แล้วแล้วตอนนี้เราก็มากินข้าวเช้าค่ะซึ่งข้าวเช้านี่ก็จะเป็นไลน์บุฟเฟ่นะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูคร่าวๆนะว่าตอนเช้าจะอลังการกว่าตอนบ่ายยังไงเนาะ มันมีเป็นพวกอาหารเนี่ย เฮมิลองเปิดดูคร่าวๆ
ไก่ผัดขิง ข้าวผัดไข่
อุ้ยพะโล้พะโล้ที่จริงใจ ทุกคนพะโล้น่ากินมาก อุ้ยแล้วก็
แล้วก็มีอะไรอันนี้อะไรอ่ะ
นี่
สปาเกตตี้ซอสหมู
เฮียหมีมาดูพะโล้ พะโล้น่ากินมาก พะโล้แบบนี้
พะโล
พะโล้แบบนี้อร่อยมากเลยนะ
้
แล้วก็จะมีโจ๊กมีข้าวต้มนะคะทุกคนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
มีโจ๊กข้าวต้ม
แล้วก็มีสลัด
สลัด
วันนี้เราสองคนอาจจะดูแบบว่าเปรี้ยๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตื่นสาย
ก็มีอะไรเนี่ย แพนเค้กเข็มอันนี้
อุ๊ยอันนี้น่ากินมาก เรามีเวลาอีกแค่ชั่วโมงเดียวนะคะเพราะว่าเขากินข้าว7 โมงเช้าถึง10 โมง โอ้ย
กาแฟ
กาแฟค่ะ
ช็อกโกแลต ไมโล
น้ำเต้าหู้เหอะ
ซีเรียสเหมือนเดิมครับ
ซีเรียสแล้วเราเติมน้ำเต้าหู้ก่อนเดี๋ยวเรา
ซีเรียลซีเรียลน้ำส้ม เฮ้ย ขนมครก
เอี่ยง อ๋อขนมครก นี่ตอนเช้านะคะรายอาหารจะค่อนข้างอลังการนิดนึง ที่นี่นะคะมีชื่อว่าอนันตาริเวอร์ฮิลค่ะ อลังการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหาร ของเล่นเครื่องเล่น แล้วก็การล่องแพเปียกสนุกสนานมากเลย ยังไงวันนี้เราต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อย่าลืมตามเจ๊เอ๋
ไก่เฮียหมี
ไว้เที่ยวที่อนันตาเยอะๆนะคะ รับรองจะไม่ผิดหวังบ๊ายบายเช้านี้เราต้องขอตัวไปกินข้าวแล้วบ๊ายบาย